สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องตองพรพรหมครับ ในสไตล์ ตองเป็นคนตัดต่อ พ่อเป็นคนบรรยายคลิปแบบลูกทุ่งลูกทุ่ง ช่วยสนับสนุนช่องตองพรพรหมง่ายมากครับ กดลิงก์ที่คำอธิบายใต้คลิปนี้แล้วกดฟังเพลงเจ้าไปยามอ้ายจนวันละครั้งจะขอบคุณอย่างมากครับ วันนี้ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีอะไรมาฝากท่านผู้ชม ไปชมไปฟังกันครับ
ได้เลย ตามเข้ามา ผมจะให้
ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับเมื่อกี้เป็นบรรยากาศของ หนังกลางแปลงที่ มีการพากย์สดๆที่ยังมีอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องหนังพากย์สด ติดตาม กับช่องตองพรพรหมได้ครับ เกี่ยวกับเรื่องหนังพากย์สดๆนะครับ มันเป็นเรื่องในอดีตเมื่อนานมาแล้ว สักประมาณ สี่สิบห้าสิบ ปีหรือเกินกว่า ห้าสิบ ปีที่ผ่านมา ก็มีหนังพากย์สดๆฉายให้กับท่านผู้ชมทางบ้านดู นะครับ พากย์สดๆนี่ยังไงครับ พากย์สดๆนี่ก็คือ กลางจอหนังขึ้นไปถ้าเป็นหนังกลางแปลงก็คนพากย์ก็นั่งพากย์ในขณะที่หนังฉายไปคนชมก็ชมทั้งภาพยนตร์ชมทั้งคนพากย์ไปด้วยนะครับ บรรยากาศก็เป็นทำนองนี้นะครับแต่ในบรรยากาศที่เห็นในในนี้ก็คือปัจจุบันนะครับไม่ใช่ในอดีตเพราะว่าภาพในอดีตเมื่อสัก สี่สิบห้าสิบ ปีที่แล้วเราหาไม่ได้นะครับ อันนี้เป็นภาพปัจจุบันที่ยังมีอยู่ นะครับ เอาละครับเกี่ยวกับเรื่อง การพากย์หนังสดๆนะครับ ในอดีต สาเหตุที่การพากย์หนังมีแบบสดๆก็เพราะว่าเทคโนโลยีต่างๆยังไม่ทันสมัยยังไม่มียังไม่ได้มีการบันทึก เสียงบันทึกภาพลงในฟิล์มแล้วก็ ฉายนะครับฉะนั้นเมื่อ สี่สิบ หรือ ห้าสิบ กว่าปีที่แล้วก็เป็นหนังพากย์สดถ้าเป็นหนังไทยนะครับ หนังไทยที่สมัยมิตรชัยบัญชาเพชรชลาชาวราชและดาราดังๆในยุค หนัง สิบหกมิลลิเมตรนั้น ส่วนใหญ่ก็จะพากย์สดไม่ใช่ส่วนใหญ่ก็พากย์สดกันทั้งนั้น ต่อมาก็เป็นหนัง สามสิบห้ามิลลิเมตรหนัง เจ็ดสิบมิลลิเมตรก็มีการ พัฒนามาเป็น เสียงในฟิล์มนะครับแต่ตอนขณะที่ยังไม่มีการมาพัฒนาเป็นเสียงในฟิล์ม โดยเฉพาะหนังไทยก็ยังมีการพากย์สด นะครับ ที่มีฉายท่านผู้ชมได้ชมกันในลักษณะหนังกลางแปลง หนังขายยานะครับ หรือว่าหนังกลางแปลงที่เจ้าภาพจ้างมาฉายในงานพิธีต่างๆ งานทำบุญบวชนาคงานทำบุญกฐินผ้าป่าอะไรก็ว่ากันไป นอกจากนั้นก็ยังมี ฉายในโรงภาพยนตร์ในครับในยุคนั้นในยุค สี่สิบห้าสิบ ปีที่แล้วนะครับ ก็มีตามอำเภอที่ใหญ่ๆหน่อยอำเภอที่เจริญของจังหวัดต่างๆเนี่ยจะมีโรงภาพยนตร์ โรงภาพยนตร์เนี่ยจะอยู่ส่วนใหญ่จะอยู่อำเภอเมืองของจังหวัด ก็จะมีบางจังหวัดที่ มีโรงภาพยนตร์อยู่ ต่างอำเภอซึ่งไม่ใช่อำเภอเมืองนะครับ ซึ่งการฉายหนังในยุคนั้นก็เป็นหนังพากย์สด ก็จะต้องมีคิวหนังนะครับมีคิวหนัง หนังพากย์สดเนี่ยคนถือกระเป๋าหนังพร้อมด้วยคนพากย์เนี่ยจะไปพร้อมกัน วันนี้ฉายที่อำเภอนี้คนพากย์คนเดียวกันนี่แหละครับถือกระเป๋าหนังไปแล้วก็พากย์สดด้วย วันต่อไปไปฉายที่โรงใหม่ที่อำเภออื่นจังหวัดอื่นเดินสายไปเรื่อยอย่างนี้เขาเรียกว่าหนังเดินสาย คนพากย์พากย์สดๆมีในโรงภาพยนตร์เมื่อสัก สี่สิบห้าสิบ ปีที่ผ่านมา ก็มีให้ชมนะครับ แต่ปัจจุบันดูท่าทางจะหาชมได้ยากนะครับ แต่ก็ยังมีพอได้ชมอยู่เท่าที่เราติดตามข่าว ก็มีแถวกรุงเทพและปริมณฑลนะครับก็มีคนทำหนังพากย์สดอยู่แล้วก็มี คนไป พากย์สดในหนังฉายกลางแปลงเป็นรับเป็นงานอดิเรกก็มีไม่ได้ทำเป็นประจำนะครับก็มีคนทำอยู่นะครับ แต่ก็เรียกว่าตามต่างจังหวัดทุกจังหวัดในประเทศไทยนี่ โอกาสที่จะได้ชม หนังกลางแปลงหรือว่าหนังฉายในโรง ที่แบบนั่งพากย์สดๆในปัจจุบันนี่คงจะยากครับและว่าคงจะไม่มีง่ายๆเพราะปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นหนังต่างประเทศนะครับหนังฝรั่งหนังจีนหนังอินเดียต่างๆนั้น เขาก็จะมีค่ายหนังแล้วก็มีทีมพากย์ นะครับขอยกตัวอย่างทีมพากย์พันธมิตรทีมพากย์หลายทีมก็แล้วกันนะครับที่มีอยู่ในประเทศไทยนี่เขาก็ได้ลิขสิทธิ์หนังมาเขาก็ มาพากย์แล้วก็บันทึกในฟิล์มเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ ต่างประเทศ ภาพยนตร์จีนหนังจีนหนังฝรั่งหนังอินเดียอะไรก็แล้วแต่ ก็จะมีเสียงในฟิล์มมาเสร็จสรรพ ไม่ว่าจะไปฉายที่โรงภาพยนตร์ที่ต่างจังหวัดหรือในกรุงเทพ หรือฉายกลางแปลงตามงานต่างๆที่เจ้าภาพจ้างไปนะครับก็เป็น เสียงพากย์ไทย เป็นเสียงในฟิล์ม ล้วนๆแล้วครับไม่เหมือนในอดีต ในอดีตนี้ พากย์สดๆอาจจะมีพากย์คนเดียวเลยก็ได้นะครับ หนังทั้งเรื่องพากย์คนเดียวนะครับเมื่อ สี่สิบห้าสิบ ปีที่แล้วเป็นผู้ชายพากย์แล้วก็พากย์เป็นเสียงทั้งเสียงผู้หญิงเสียงผู้ชายเสียงเด็กเสียงคนแก่ เสียงคนร้ายเสียงพระเอกอยู่ในนั้นหมดเลยเสียงพระเอกนางเอกคนเดียวพากย์มีครับ ยกตัวอย่าง โกนจนาคทำนองนี้นะครับชื่อเสียงโด่งดังมากเมื่อในอดีตกัมปนาทพากย์ทำนองนี้ครับเท่าที่เราจำได้นะครับนอกจากนั้นถ้าเป็นภาพยนตร์อินเดียก็ นักพากย์ชื่อดังที่วาราตีนะครับทำนองนี้ แล้วก็ยังมีอีกหลายท่านที่ไม่ได้กล่าวถึงนะครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่
สิ่งเหล่านี้
สิ่งเหล่านี้ก็กลายเป็นตำนานไปแล้วหนังพากย์สด
เป็นตำนาน
เป็นตำนานในอดีตกว่า ห้าสิบ ปี ปัจจุบันนี้ หาชมได้ยาก
วันนี้
วันนี้จะแนะนำนักพากย์ท่านหนึ่งให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้รู้จักครับ
ทุกวันนี้
ทุกวันนี้ลูกหลานเรียกน้าต่องแล้วนะครับ
แต่ใน
แต่ในคนในวงการที่อยู่ในวงการพากย์
อิสระ
อิสระ
เรียกพี่
เรียกพี่ต๋อง
พงศ
พงศกรพรหมคุณครับ
พื้นเพ
พื้นเพ
ในอดีต
ในอดีตนะครับ
เป็นคน
เป็นคนภูมิลำเนาที่
อำเภอเลิง
อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธร
ซึ่งปี
ซึ่งปีพศราวๆ ก่อนๆ สองพันห้าร้อยยี่สิบ แล้วก็ สองพันห้าร้อยยี่สิบ กว่าๆ
อำเภอเลิงนก
อำเภอเลิงนกทา
จังหวัดยโส
จังหวัดยโสธรเป็นอำเภอที่เจริญมากอำเภอหนึ่ง
รองจาก
รองจากอำเภอเมืองในยุคสมัยนั้นนะครับ
ที่
ที่จังหวัดยโสธรมีโรงภาพยนตร์แค่สองโรง
ก็คือ
ก็คือ โรงภาพยนตร์ในจังหวัดยโสธรนะครับ
และก็
และก็ โรงภาพยนตร์
ที่อำเภอ
ที่อำเภอเลิงนกทา
ชื่อโรง
ชื่อโรงภาพยนตร์
ว่า
ว่าเลิงนกทา
ดราม่า
ดราม่านะครับ
ในยุค
ในยุคนั้นคนชมภาพยนตร์ที่โรงหนัง
โรงภาพยนตร์
โรงภาพยนตร์ที่อำเภอเลิงนกทาเนี่ยมีมีเปิดฉายให้ชมทุกวันรอบบ่ายรอบค่ำนะครับ ถ้าเป็นภาพยนตร์ดัง ๆ ก็ฉายวันละสามรอบเลย เช้า
เก้าโมง
เก้าโมงเช้าก็มีบ่ายสองแล้วก็สองทุ่มทำนองนี้ครับ
น้าตอง
น้าต๋องหรือว่า
พี่
พี่
พงศ
พงศกรพรหมคุณนะครับ
เป็นคน
เป็นคนที่มีใจรักด้านพากย์หนัง
ตั้งแต่เล็ก
ตั้งแต่เล็กอยากจะเป็น
นักพากย์
นักพากย์เมื่อโตขึ้นมา
ก็ไป
ก็ไป
เป็นเด็ก
เป็นเด็กรับใช้ในโรงภาพยนตร์เลิงนกทารามา
แต่ไม่ได้เป็น
แต่ไม่ได้เป็นเด็กรับใช้ในลักษณะจ้าง
มีเงินเดือน
มีเงินเดือนเป็นประจำนะครับ
แต่ไปขน
แต่ไปขนของช่วย
เจ้าของ
เจ้าของโรงภาพยนตร์เนี่ยเขาจะ
เดินทาง
เดินทางด้วยรถปิกอัพแล้วก็ติด
เครื่องเสียง
เครื่องเสียง
โฆษณา
โฆษณาตามหมู่บ้านใกล้เคียง
กับโรง
กับโรง
หนังเลิง
หนังเลิงนกทารามาเนี่ยไปเดินทางไปโฆษณาทุกวัน
ช่วงเช้า
ช่วงเช้า ช่วงใกล้ค่ำก็ออกไปตามหมู่บ้านต่างๆ เพื่อโฆษณาว่าวันนี้ที่โรงภาพยนตร์เลิงนกทารามาเนี่ยฉายหนังเรื่องอะไรใครพากย์ทำนองนี้นะครับ
พี่ต๋อง
พี่ต๋องพงศกรพรหมคุณของเราเนี่ยก็
ไปยก
ไปยกเครื่องเสียงยกเครื่องทำไฟนะครับขึ้นรถ
ในยุค
ในยุคสมัยนั้นนะครับ
ใน
ใน
ในการ
ในการที่จะโฆษณาประชาสัมพันธ์หนังเนี่ยจะติด
เครื่องเสียง
เครื่องเสียงติดเครื่องปั่นไฟก่อน
เอาขึ้นรถ
เอาขึ้นรถปิกอัพนะครับ
หรือรถ
หรือรถอิซูซุสี่ล้อตอนยาวนะครับ มีป้ายโฆษณาหนังด้วย ยุคนั้นคงนึกภาพออกนะครับ
แล้วก็ต้อง
แล้วก็ต้องติด
เครื่องปั่น
เครื่องปั่นไฟก่อน แล้วก็มีการต่อไฟจากเครื่องปั่นไฟไปเข้าเครื่องกระจายเสียงนะครับเครื่องกระจายเสียงพี่ต๋องพงศกรของเราเนี่ยแล้วก็เด็กๆในรุ่นเดียวกันในยุคนั้นก็สี่ห้าหกคน ก็ไปกับรถโฆษณาหนังโรง โรง โรงภาพยนตร์เลิงนกทารามาเนี่ยเป็นประจำก็ยกเครื่องเสียงขึ้นรถยกเครื่องปั่นไฟขึ้นรถติด ดึงสตาร์ทเครื่องปั่นไฟให้ติดเสร็จแล้วก็เจ้าของโรงหนังเขาก็ ขับรถไปแล้วก็มีคนขับรถให้คนหนึ่งแล้วก็เขาเป็นคนพากย์ พากย์โฆษณาครับว่าเขาก็โฆษณาไปว่าวันนี้ที่โรงภาพยนตร์เลิงนกทารามาวันที่เท่าไหร่ก็ว่าไป ฉายรอบอะไรกี่ทุ่ม หนังเรื่องอะไรใครพากย์ก็ว่าไปทำนองนี้พี่ตองของเราเนี่ยก็เดินทางไปกับการโฆษณาแล้วก็กลับมาเป็นประจำ สิ่งที่แรก กับการช่วยงานของโรงหนังก็คือ ได้เข้าไปดูหนังฟรี กับเจ้าของโรงภาพยนตร์ใจดีที่ให้เด็กที่ช่วยงานเนี่ยได้เข้าไปดูหนังฟรี พี่ตองก็ซึมซับ และชอบการพากย์ จากโรงภาพยนตร์เลิงนกทารามาของนักพากย์ชื่อดังที่มีชื่อเสียงไม่ว่าจะเป็นโกญจนาถกัมปนาทนะครับทิวาราตรีและนักพากย์อื่นๆอีกมากมายที่พากย์ทั้งหนังจีนฝรั่ง นะครับอินเดียนะครับ พี่ตองของเราก็ สนใจอยากจะเป็นนักพากย์ในอนาคต ตอนนั้นความฝันอยากจะเป็นนักพากย์มากนะครับ ทีนี้ ด้วยความยากจนนะครับ ฐานะทางบ้านยากจน พ่อแม่ไม่มีเงินส่งเรียนหนังสือก็ได้บวชเรียน พอบวชเรียนปั๊บก็ เรียนทั้ง ทางธรรมไปด้วยบวชเป็นเณรนะครับ แล้วก็เรียน ระดับการศึกษาชั้นมัธยมที่เป็นโรงเรียนวัดไปด้วย ต่อมาก็ได้สึกจากการบวช แล้วเดินทางเข้าสู่กรุงเทพเพื่อการทำงาน ก็มาทำงาน สารพัดงานรับจ้างต่างๆวันละเจ็ดสิบบาทในช่วงปีพศนั้นนะครับ ปีพศสองพัน ห้าร้อยยี่สิบกว่าๆ พี่ตองของเรามาทำงานกรุงเทพ รับจ้างโน่นนี่นั่นวันละเจ็ดสิบบาทนะครับ พยายามจะเข้าสู่วงการหนังจนในที่สุดต่อมาก็มีครอบครัวกับ ภรรยาและครอบครัวที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้ แต่ว่าก่อนหน้านั้นเขาก็เข้าสู่วงการพากย์หนังด้วยการเป็นทีมนักพากย์อิสระ พากย์หนังการ์ตูนพากย์หนังต่างๆนะครับเป็นทีมนักพากย์อิสระพากย์บันทึกลงแผ่นซีดีนะครับ ก็มีชื่อเสียงทำให้เด็กๆที่ดูหนังการ์ตูนต่างๆรู้จัก ในนามน้าต๋อง ส่วนคนที่อยู่ในวงการพากย์ เดียวๆกันนี้เขาก็เรียกว่าพี่ต๋อง พี่ต๋องเป็นที่รักใคร่ของทีมงาน พากย์เป็นอย่างมากนะครับ ปัจจุบันครับ น้าต๋องหรือว่าพี่ต๋องในวงการ นักพากย์อิสระนะครับ ก็ไม่ได้ทำหนังกลางแปลงแล้วก็ไปพากย์สด ในหนังกลางแปลงนะครับ เพราะว่าไม่ได้มีกิจการตัวนั้น แต่ น้าต๋อง พงศกรพรหมคุณของเรา ปัจจุบันเป็นนักพากย์อิสระนะครับรับพากย์ทั่วไป ส่วนงานพากย์สดหนังกลางแปลงนั้นไม่ได้ทำเป็นอาชีพแต่ทำเป็นงานอดิเรก เพื่อสืบสานศิลปะการพากย์ให้อยู่คู่กับหนังกลางแปลงไปนานๆ ถ้าหากว่ามีเจ้าภาพใจดีหรือองค์กรอิสระใดๆก็แล้วแต่นะครับ อยากจะได้ อยากจะดูการพากย์ หนังสดๆเพื่อเป็นเกียรติในงานนะครับ ก็สามารถติดต่อ น้าต๋องพงศกรพรหมคุณเพื่อไปพากย์สดได้ นะครับ โดยติดต่อโดยเข้าไปดูที่เพจ พากย์สดบันทึกเสียงหนังกลางแปลงย้อนยุคอันนี้ช่องตองพรพรหมจะแนบ เพจนี้จะแนบลิงก์เพจนี้ไว้ที่คอมเมนต์แรก ให้และคำอธิบายใต้คลิปนี้ให้ท่านผู้ชมที่สนใจอยากจะ ติดต่อน้าต๋องไปพากย์สดในงานนะครับ รายละเอียดก็ติดต่อ ตามเพจดูได้ตามเพจพากย์สด บันทึกเสียงหนังกลางแปลงย้อนยุคที่เราจะแนบลิงก์ไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปและคอมเมนต์แรกนะครับ หรือจะติดต่อน้าต๋องโดยตรงที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก สอง สอง ศูนย์ ครับก็จะมีรายละเอียด ให้ท่านผู้ชมติดต่อ ไปทำการพากย์โดยขอย้ำนะครับว่ากิจการหนังกลางแปลงและพากย์สดและทำเป็นอาชีพนั้นไม่ได้ทำแต่ถ้าเจ้าภาพไปจ้างหนังมาแล้วก็จ้างหนัง ที่เป็นหนังฝรั่งหนังจีนอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็มีบทพากย์นะครับด้วย น้าต๋องและทีมงานจะไปพากย์ให้น้าต๋องคนเดียวก็จะไป แต่ถ้าอยากได้น้าต๋องพร้อมด้วยทีมงานที่เป็น สุภาพสตรีแล้วก็สุภาพบุรุษอีกหลายท่านเพื่อเป็นทีมพากย์ไปนั่งพากย์สดๆในงาน ก็จะไปครับ ถ้าหากว่าท่านใดที่อยู่ในเขตกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ สนใจอยากจะมีหนังกลางแปลงฉายในงานพิธีต่างๆไม่ว่าจะเป็นทำบุญบวชนาค บุญกฐินผ้าป่านะ ขึ้นบ้านใหม่ได้หมดนะ อยากจะติดต่อน้าต๋องไปพากย์สดๆหนังกลางแปลง ก็ติดต่อ ตามเบอร์โทรที่โชว์ในคลิปและที่เพจพากย์สดบันทึกเสียงหนังกลางแปลงย้อนยุคครับ สำหรับวันนี้ช่องตองพรพรหมนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อพบกับเนื้อหาสาระดีๆจากช่องตองพรพรหมแบบนี้เราจะนำเรื่องที่น่าสนใจมาเล่าให้ฟังเป็นประจำครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้าครับสวัสดีครับ